โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาบอก skill ของคทา Curse ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาเหมือนเดิมเลยเริ่มจาก passive passive แรกเนี่ยคือเราตีครบ 4 ครั้งเนี่ยมันจะทำ damage ออกมาแบบระเบิดรอบๆนะครับในระยะ 5 เมตร ก็คือสามารถโดนเป้าหมายอื่นได้ด้วยนะ ตอนมันระเบิดเนี่ยมันจะระเบิดกระจายออกมาเงี้ยแล้วศัตรูที่เราใช้ใส่ก็จะโดน damage ตัวที่อยู่รอบๆก็จะโดน damage เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยมันระเบิดใส่กระต่าย เห็นไหมกระต่ายตายด้วยเนี่ยประมาณนี้แหละ passive อันที่ 2 ก็ง่ายๆเลยครับ ตีแล้วได้ mana เพิ่มแค่นี้เลยจบก็คือตีหนึ่งครั้งได้ mana 4 Energy passive อันที่ 3 ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับครบ 5 ครั้ง damage เราจะแรงขึ้น 10%เป็นเวลา 4 วิ passive อันที่ 4 ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill ครบ 4 ครั้ง เราจะได้ความเร็วในการวิ่งเพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 3 วิ ก็แค่นี้ครับ passive ง่ายๆ จบละโอเค ต่อไปเป็น skill Q ทั้งหมดครับ skill แรกนะครับก็เป็นการแบบสาบศัตรูคือเป็น curse คำสาปนั่นแหละโอเค หลักการก็ง่ายๆครับมันเหมือนพิษของ skill Q ธนูก็คือยิ่งแปะยิ่งแรง ซึ่งมันได้สูงสุด 4 stack นะถ้าเป็น curse นี้ เราแปะ stack ที่ 1เนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะโดน damage over time ประมาณ 1.5 วิโดนทีหนึ่งก็ วิละ 49 ถ้า 3 stack ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสูงสุด 4 stack ครับ stack ที่ 4 ก็วิละ98 ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ IP ของ curse นะ ถ้า curse อันเนี้ย IP มันเยอะมันก็จะยิ่งแรงนะครับ ก็แล้วแต่ tier ที่ใส่นะ โอเค ต่อไปเป็น Q อันที่ 2 ครับ ก็เป็นการแปะ stack เหมือนเดิมเลยแค่รูปแบบการแปะเนี่ยมันแตกต่างไป อย่างเช่นเมื่อกี้มันเป็นแปะแบบ lock target ใช่ไหมมันจะแปะตัวที่เราล็อกแต่อันเนี้ยคือมันเป็น AOE ครับ คือเราสามารถที่จะปล่อยไปทางไหนก็ได้ มันจะเป็นเคียวงี้ไปกับเนี่ยอะ damage ก็จะเนี่ยตอนโดนไปกลับก็ครั้งละ 30 แล้วก็ไปกลับทีนึงเนี่ยก็ได้ stack ทีนึงคือไปได้ stack ทีนึงกลับได้ stack ทีนึงเนี่ยเป็น 2 4 ซึ่งไอ้ stack กะโหลกเนี่ยจะติดอยู่ 8 วิเหมือนกับ skill 1เป๊ะๆเลยนะ ใน 8 วินี้ก็จะทำ damage เรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้ ต่อไปเป็น skill W ทั้งหมดนะครับ skill แรกนะครับเป็นการเจาะเกราะนะครับผม Armor Piercer ก็คือ เจาะเกราะนั่นแหละอ่ะตามชื่อเลย ก็ สมมุติตอนแรกนี่เราตี damage เข้า 28 ใช่ไหมหลังจากเราฉีดไปปุ๊บศัตรูก็ถูกเจาะเกราะเขาก็โดนตีโดนทุกอย่างแรงขึ้นครับเห็นไหม damage จาก 28เนี่ยกลายเป็น 35 แทนนะครับผมในตอนที่ติดเจาะเกราะต่อไปนะครับเป็น W อันที่ 2 นะครับ ก็คือมันจะเป็นการฉีดเหมือนแบบฉีด beam ไปอ่ะคือมันจะใช้คู่กับ Q อันที่ 1 นะครับ ก็คือสมมุติว่ามันมี Q อันที่ 1 เนี่ยแปะอยู่เนี่ย2 stack เนี้ยแล้วเรา beam ไปเนี่ย คุณเห็นไหมว่าทุกๆ 0.5 วิมันจะลบ stack Q skill 1แต่ว่ามันจะทำให้ Q skill 1อะระเบิดออกมาเป็น damage นะผม ยิ่งติดเยอะก็ยิ่ง beam ออกมาได้เยอะ ซึ่งได้สูงสุด 4 ครั้งแหละ เพราะมันติดได้4 stack ลองดูนะ4 stack ปุ๊บเรา beam ไปเนี่ย 0.5 วิมันจะทำให้กระโหลกหายไปครับ แต่ในไอ้ 0.5 วิเนี่ยตอนที่กระโหลกหายอะศัตรูจะโดน damage 100เป็นระเบิดอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับแค่นี้ ถ้าสมมุติเราฉีดเฉยๆแบบไม่มีกระโหลก skill 1มันก็จะแค่ทำ damage 52เนี่ยเรื่อยๆ ประมาณนี้ แต่ถ้ามี skill 1ด้วยก็มันก็แค่ลบ skill 1ให้หายไปแล้วก็ในระหว่างที่ลบเนี่ยก็คือมันระเบิดเนี่ย damage เพิ่มด้วย เนี่ยประมาณนี้ซึ่งโดนตัวรอบๆด้วยนะครับเคต่อไป W อันที่3นะครับเป็น root นะครับ Desolate ก็คือมันจะ จับนะครับผมเป็นวงก็คือวงประมาณนี้เอาง่ายๆว่าเราใช้ไอ้วงเนี้ย area skill เนี่ยโดนใครนะครับก็จะทำให้ติด root นะครับอย่างเช่นนี้ ปุ๊บมันจะไล่แป๊บหนึ่งพอรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยนอกจากจะทำให้ติด root นะมันจะได้ stack 1 stack ด้วยนะครับเห็นไหมมันจะได้ stack ของ skill Q มาด้วย1 stack skill W อันที่4นะครับก็ชื่อว่า Gust ก็คือมันจะทำการ buff ตัวเองหรือว่าเพื่อนร่วมทีมก็ได้ สมมุติเรา buff ปุ๊บจะมีวงแดงๆขึ้น ในระหว่างที่เรา buff เนี่ยถ้าเรา normal attack ใส่ใครเนี่ยศัตรูจะติด stack นะครับผมติดได้สูงสุด6 stack เห็นไหม4ละ5 6อ่ะพอติด stack เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ skill หนึ่งเลยครับก็คือถ้า stack ยิ่งเยอะมันจะยิ่งทำ damage เป็น over time นะครับแรงขึ้นเรื่อยๆตาม stack ซึ่งอันนี้ได้สูงสุด6 stack เนาะเห็นไหมว่าเลือดเขาลดทีละ 50 60 เรื่อยๆเมื่อกี้ ก็เอาง่ายๆคือเหมือน skill หนึ่งเป๊ะๆเลยแค่ระบบการใช้เป็นแบบต้อง buff ตัวเองหรือว่า buff เพื่อนแล้วให้คนนั้นไป normal attack ใส่ครับผมแต่ติด stack ได้เยอะกว่า skill หนึ่งนะติด stack ได้สูงสุด6 stack skill หนึ่งติดได้แค่4แต่จริงๆแล้วมันเบากว่า skill หนึ่งครับมัน damage แค่80เองในที่ stack ที่6ก็เหมือนเป็น skill หนึ่งในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับคิดง่ายๆแต่แค่ต้อง normal attack skill W อันสุดท้ายนะครับ Dark Matter นะครับก็มันจะปล่อยเป็นลูกบอลกลมๆเข้าไปนะครับเป็นลูกบอลแบบสีดำๆนะครับซึ่งไอ้ลูกบอลเนี่ยเวลาเราปล่อยไปก็จะทำ damage กับ player ก็ตามนี้เลยครับกับ player ทำเยอะกว่าทำกับมอนนะครับกับ player 200กับมอนเหลือ100เดียวคือลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะก็ตามนี้นะครับก็ไอ้ลูกบอลเนี่ยข้อดีคือมันจะชิ่งไปชิ่งมาได้ระหว่างตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับในระยะ 9 เมตรนะครับผมซึ่งคือถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะชิ่งไปใส่มาได้สูงสุด 10 ครั้งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเรามีตัวทดลองแค่ตัวเดียวเราก็เลยทำได้แค่นี้นะครับสมมุตินะเราจะมีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งนะสมมุติผมปล่อยใส่ AI แบบนี้ เห็นไหมมันก็ชิ่งไปหากระต่ายแล้วมันชิ่งกลับมาคือถ้าไม่มีตัวชิ่งเนี่ยมันก็จะหายไปเงี้ยแต่ถ้ามีตัวชิ่งเนี่ยมันชิ่งชนกันไปมาเนี่ยได้สูงสุด10 ครั้งแล้วในระหว่างที่ชิ่งเนี่ยก็คือทำ damage นะครับต่อ1ฮิตก็คือต่อการชิ่ง1ครั้งก็ทำ damage ไปทีละ200 200ประมาณนี้ต่อไปเป็น skill E ของ Curse ทั้งหมดนะครับก็ มีอันแรกนะครับก็เป็น Cursed Staff ธรรมดานะครับ ulti ก็เป็น Death Curse นะก็เป็นคำสาปแห่งความตายเอาง่ายๆ ก็เอฟเฟกต์มันก็คือมันจะปล่อยเป็นกระโหลกอันใหญ่ใส่ไปนะครับอย่างนี้นะครับ ซึ่งกระโหลกอันใหญ่เนี้ยจะมีระยะเวลา5วิซึ่งถ้าครบ5วิเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับแล้วก็ทำ damage ประมาณนี้แต่ว่า damage เนี่ยมันสามารถแรงขึ้นได้ตาม stack skill หนึ่งครับคือถ้ามี0 stack แบบเมื่อกี้เนี่ย skill หนึ่งนะ skill Q เราเนี่ยที่เป็นแปะกระโหลกเนี่ย ถ้ามี0 stack แบบเมื่อกี้เนี่ย damage จะแค่400นะครับถ้าเป็น1 stack ก็600 2ก็800 3ก็1,100 4ก็1,400ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูเลยผมจะแปะสัก4 stack แล้วกัน1,400นะครับแต่จริงๆ damage จริงไม่ถึง1,400หรอกเพราะมันต้องหักลบเกราะของคู่ต่อสู้อีกก็มาดูนะครับเนี่ยจะแรงขึ้นกว่าตอนแรกนะครับ กลายเป็น700นะครับผมประมาณนี้จากตอนแรกที่ไม่มี stack เลยก็จะเบานะครับแต่มันสามารถถูกลบได้ด้วยหัว mercenary ครับคือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีหัว mercenary เนี่ยคือหัวเนี่ยแล้วเราแปะ ulti ไปเงี้ยแล้วเขากดหัวเนี่ยคือหายเลยนะครับเห็นไหมว่าคือ ulti หายไปเลยคือมันลบ ulti ได้เลยซึ่งไอ้หัว mer เนี่ยสามารถลบให้เพื่อนก็ได้นะไม่ได้ลบแค่คนเดียวต่อให้คนที่ไม่ใส่เนี่ย เขาโดน ulti เนี่ยเป็นเพื่อนเขาโดนแทนเขามีหัวนี้เขาก็เดินไปกดลบให้เพื่อนได้นะต่อไปเป็นคาถาที่2นะครับ Great Curse Staff นะครับก็ ulti นะครับ Area of Decay นะครับก็คือ มันจะสร้าง area หนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ และในระหว่างที่สร้างเนี่ยเราต้องยืนไล่ด้วยนะ เราปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ area เนี่ยถ้ามันจะทำ damage ต่อฮิตนะทุก 0.8 วิก็คือจะทำ damage ทีหนึ่งนะครับผม ในระหว่างที่มันทำ damage เนี่ยศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะโดน damage ครับ แล้วก็จะติด stack curse skill หนึ่งด้วย อย่างตอนนี้เขามี0 stack ผมจะปล่อย เห็นว่าติดขึ้นมาแล้ว1 stack 2 stack 3 stack ประมาณนี้ก็คือถ้าโดนเต็มที่ก็คือโดน 5 ทีแล้วก็ติดครบเลย4 stack แค่นี้ครับ ต่อไปเป็น Demonic Staff นะครับ ก็ ulti นะครับ Fear of the Dead นะ ก็คือมันจะFiend of the Dead นี่ว่ะ มันจะสร้างวงวงหนึ่งขึ้นมาเป็นวงขนาดใหญ่ครับ แบบใหญ่มาก วงนี้มีระยะเวลาอยู่ 10 วินะครับ ก็อยู่นานมากด้วย ใครที่อยู่ในวงนี้นะครับ จะโดนตัด heal 60%จากนั้นก็โดน damage เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลอง heal ธรรมดาก่อน heal ธรรมดาขึ้น 300 นะครับถ้าอยู่ในวงนี้ จาก 300 นะครับ เหลือแค่ 100 นะครับ ตัดถึง 60%เยอะมากนะ แล้วก็โดน damage เห็นไหม13 13 เนี่ยเรื่อยๆ คือ damage อ่ะมันไม่แรงมาก แต่ว่าที่หลักๆ คือมันตัดฮิว 60%นะ มันตัดโคตรเยอะ แค่นั้นแหละครับ ต่อไปเป็นLight Cursed Staff นะครับผม Enfeeble Blade นะครับ ก็มันจะเป็นการสร้างวงขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ว่าวงเนี่ยจะเป็นวงใบมีด แล้วก็ระหว่างสร้างวงเนี่ยเราต้องยืนไล่อยู่ด้วยนะครับ แบบเดินไปไหนไม่ได้นะ ซึ่งไอ้วงเนี่ยถ้าใครที่โดนเนี่ยจะโดนลด damage นะครับทีละ 4%นะครับ ติดได้สูงสุด 5 stack ก็4 4คูณ5ก็ 20 ก็คือถ้าแช่อยู่นานก็โดนตัด damage 20%นะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถลบ buff ได้ด้วยนะครับ ก็สมมติว่าเนี่ยเขาตีผมเห็นไหมทีละ 13 อ่ะกด buff มา อาจจะเห็นว่าถ้าตัวเขามี buff งี้นะครับ แล้วผมลบ buff ไป เห็นไหมว่า buff เสื้อเขาหาย แล้วก็จากตีผมทีละ 13 เนี่ย เห็นมันลดลงเรื่อยๆ ติดครบละจาก 13 เหลือ 10 นะครับผม ประมาณนี้ก็คือเป็นการลด damage แล้วก็ทำ damage แล้วก็ลบ buff ด้วย แต่ damage มันทำไม่เยอะหรอกครับ damage มันไม่แรงมาก หลักๆ คือหน้าที่หลักๆนะมันเอามาลบ buff ครับแค่นั้นแหละ โอเค ต่อไปเป็น Cursed Skull นะครับ หรือว่า curse หัวกะโหลกนะครับ ulti มันก็ง่ายๆเลย มันจะสร้างวงวงหนึ่งขึ้นมา เหมือนเดิมครับ curse แม่งสร้างวงแทบทุกอัน แต่ว่าวงเนี้ยมันจะเลือก 2 แบบนะ ก็คือมันจะเลือกจุดวางแล้วก็เลือกจุดที่มันจะหมุนไปนึกออกไหมคือเรากดครั้งแรกอ่ะมันจะต้องเลือกจุดที่วางก่อนว่าเราจะวางตรงไหนอ่ะสมมติผมเลือกวางนี้ แล้วเราจุดที่2เนี่ยเราต้องเลือกจุดให้มันหมุนไปด้วย ถ้าเราชี้ไปทางเนี้ยมันก็จะหมุนไปทางนี้ครับแบบนี้ อ่ะประมาณนี้ ซึ่งไอ้วงเนี่ยมันจะทำ damage เรื่อยๆนะต่อกับคนที่อยู่ในวงนะครับเป็น damage over time นะทำออกมาเรื่อยๆ คือยิ่งยืนอยู่ในวงนานก็ยิ่งโดนอ่ะ แต่ถ้าเป็น player เนี่ยมันจะทำ damage เป็น max เลือดด้วย 1.2%ของ max เลือดทุกๆ 0.5 วิเป็น true damage ด้วยก็คือเกาะกันไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นมอนก็คือไม่ทำนะทำแค่ damage ปกติ ก็ผมวางใส่ก็ประมาณนี้ แค่นี้แหละครับ ซึ่งสามารถใช้คู่กับเสื้อ Mercenary ได้นะครับ เป็นเสื้อที่แบบ curse อื่นๆใช้คู่ไม่ได้ละ มีอันเนี้ยแหละใช้คู่กับเสื้อ Mercenary ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปเป็น Damnation นะครับ เป็น curse สำหรับใช้ CVC หรือว่าสเกลอะไรที่มันใหญ่มากๆ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการสร้างวงเหมือนกันสร้างวงอีกแล้ว สร้างวงแบบ อันนี้วงใหญ่จริง ใหญ่กว่า curse อันอื่นเลยนะครับ วงก็ประมาณนี้ เห็นไหมซึ่งเวลากดสร้างเนี่ยมันจะต้องไล่แป๊บหนึ่งถ้าไล่มันก็ควงคาถาเงี้ย พอหลอดหมดปุ๊บก็จะไล่ออกมานะครับ หลังจากไล่ออกมาเนี่ยจะเป็นการทำ damage แล้วก็เจาะเกราะนะครับ อย่างตอนแรกผมตีเขาเข้า 23 อ่ะผมจะไล่ Damnation นะ ปุ๊บเนี่ยพอมันออกมางี้ปุ๊บเขาโดนเจาะเกราะผมตีเขาเข้าจาก 23 เนี่ยเป็น 28 แทนนะครับผมเห็นไหม28 ส่วนไอ้26 เมื่อกี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันคือ ulti ของ Damnation นะครับก็คือ damage มัน ต่อไปเป็น Shadow Caller นะครับ ulti นะครับ Inner Shadow นะครับ อันนี้ก็ยาวหน่อยนะ คือ ulti มันเนี่ยจะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับเสื้อที่คนที่เราใช้ใส่นะครับ ulti มันอะเราสามารถใช้ใส่ตัวเองก็ได้นะครับ ใช้ใส่เพื่อนก็ได้ ใช้ใส่ตัวเองก็ได้ ใช้ใส่ศัตรูก็ได้ คือใช้ใส่ไม่ได้แค่มอนนะครับ ต้องใช้ใส่เพื่อนศัตรูหรือไม่ก็ตัวเองนะครับผม คือมันจะแปรผันตามเสื้อของคนที่เราใช้ใส่ใช่ไหมมันก็จะเสื้อทั้งหมดในเกมเนี้ยก็จะมีอยู่ 3 ประเภท ก็มีผ้า มีหนัง มีเหล็กนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ใส่เสื้อเหล็กเนี่ย อย่างตอนนี้ศัตรูใส่เสื้อเหล็กอยู่ เป็นเสื้อเหล็กนะ เราใช้ใส่เสื้อเหล็กเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ นะมันจะสร้างเป็นเหมือน ร่างเงาออกมาเนี่ยทุบค้อนใส่ ซึ่งคนที่โดนทุบค้อนเนี่ยจะติด slow แล้วก็โดนเจาะเกราะนะครับผม อย่างตอนแรกผมตีเขาเข้า 21 นะครับผม สมมติผมเจาะเกราะเจาะเกราะเหมือนเดิมอีกแล้ว ปึ๊บเจาะเกราะ จากตี 21 เนี่ยก็เป็นตีเข้า 29 ประมาณนี้ ซึ่ง Shadow Caller เนี่ยน่าจะเป็นเจาะเกราะที่แบบ เยอะมากๆของเกมเนี่ยเจาะเกราะเกือบ 100 ครับ ซึ่งแทบไม่มีอะไรทำได้นอกจากหมวก Stalker อะไรพวกนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรถึงแล้ว ต่อไปนะครับเป็นการใช้ใส่เสื้อหนังนะครับ อย่างตัวผมเองผมใช้ใส่เสื้อหนัง อันนี้คือเสื้อหนัง ถ้าใช้ใส่เสื้อหนังเนี่ยจะเป็นออกมาแบบนี้ จะเป็นตัวออกมานะครับ มีใบมีดอย่างนี้ ซึ่งไอ้ใบมีดเนี่ยจะทำการทำ damage แล้วก็ดูดเลือดขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งมันดูดไม่เยอะหรอกจริงๆ damage มันก็น้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดู stack นะครับ ถ้าเป็นค่าเจาะเกราะนะครับ เห็นไหมเจาะเกราะ 86 เป็นเวลา 5 วินาที slow 40% เป็นเวลา 2 วิ ส่วนไอ้ค่าดูดเลือดเนี่ยก็ดูดเลือด 100% ของ damage ที่ทำได้ทำ damage ทุก 0.5 วินะครับ ต่อไปอันสุดท้ายเนี่ยคือเสื้อผ้านะครับผม เหลืออันสุดท้ายละ เสื้อผ้าก็จะเป็นอันน่าจะเป็น damage ที่แรงที่สุดของ Shadow Caller ละก็คือใช้ใส่เสื้อผ้านะครับ จะออกมาเป็น damage แบบนี้นะครับ เป็นสายฟ้า อันเนี้ยแรงที่สุดละเห็นไหม นี่ประมาณนี้ครับเป็นตัวออกมาช็อตไฟฟ้าซึ่งโดนเป็นหมู่นะครับใครที่อยู่ก็โดนนะครับก็จะใช้ใส่ตัวเราหรือศัตรูก็ได้ถ้าใช้ใส่เราก็ออกที่เราใช้ใส่ศัตรูก็ออกที่ศัตรูใช้ใส่เพื่อนก็ออกที่เพื่อนนะครับก็เลือกใช้นะครับจะให้เพื่อนเดินไปหาศัตรูแล้วใช้ใส่เพื่อนก็ได้แล้วแต่นะก็ ulti มันก็จะใช้ยากหน่อยนะเพราะมันแปรผันตามเสื้อเราอยากใช้เป็นแนวไหนเราก็ต้องดูเสื้อของคนที่เราใช้ใส่ให้ดีนะครับแค่นี้แหละ โอเคก็จบละ curse ทั้งหมดนะครับ มีแค่นี้ทั้งหมด7อันเป็นอาวุธที่เล่นได้หลายคอนเทนต์นะแนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own.